สวัสดีค่ะ พบกับสบายสบายสไตล์ฉันนะคะ วันนี้เราก็จะมากินขนมจีนน้ำยาป่ากันนะคะ นี่ค่ะ อร่อยอร่อยเลย กับมีไก่ย่างค่ะ แบบหอมๆ นุ่มๆ อร่อยลิ้นกันทีเดียวเลยนะคะทุกคน ข้าวเหนียวค่ะ น่ากินใช่ไหมคะ ที่ขาดไม่ได้คือนี่ค่ะ ชามะนาวค่ะ เลิศๆค่ะ เดี๋ยวชิมชามะนาวก่อน หวานหอมลงตัวค่ะ ขนมจีนเขาก็ให้มาเยอะนะคะเนี่ย มีขิงกระชายด้วยนะคะ ค่ะ ผักเยอะๆเลย เดี๋ยวชิมขนมจีนก่อนนะคะว่าอร่อยไหม นี่ค่ะ ผักเยอะๆเลยค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ อืม แซ่บค่ะ แซ่บ กินพริกด้วยเลยเนาะ อร่อยค่ะ อืม เข้มข้นมาก เนื้อปลาเยอะจริงๆเลยค่ะทุกคน อืม ผักกะหล่ำค่ะ ขนมจีนเขาจะเหนียวนุ่มกำลังดีเลยนะคะ แล้วกินกับน้ำยาลงตัวค่ะ เป็นแบบนัวมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ คำโตๆ อืม ซดน้ำยาก่อน อร่อยมากค่ะ อืม อร่อยค่ะ อืม กระชาย น่าจะใช่นะคะ <laughs> อร่อยจริง ร้านนี้ไปสายไม่ได้กินนะคะ ขายดีจริงอะไรจริงค่ะ อืม อร่อย กินปลาเยอะๆเลย เนื้อปลาเนื้อเนื้อ อืม อืมค่ะ อร่อย อร่อยเลยค่ะ ผักค่ะ ผักก็ให้มาเยอะนะคะเนี่ย อืม อร่อยมาก ว่าจะกินสักสองถุงค่ะ เพราะมันอร่อยจริงๆ มาค่ะทุกคน มากินด้วยกันนะ ซดน้ำด้วย นี่ ต่อด้วยไก่ย่างค่ะ ชิ้นโตๆ นี่ หอมหอม อร่อยค่ะ อืม ไก่ย่างร้านนี้ก็อร่อยนะคะ อืม กินกับข้าวเหนียวพอดีเลยค่ะ อืม ไก่ย่างชิ้นโตๆเลยค่ะ กินกับข้าวเหนียว ลงตัวกำลังดีนะคะ มาค่ะทุกคน อร่อยมาก เดี๋ยวตามด้วยชามะนาวนะคะ อืม อืม อร่อยค่ะ ค่ะทุกคนพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามก็ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ